สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงธาตุกัมมันตรังสีนะครับธาตุกัมมันตรังสีคือธาตุที่สามารถปล่อยรังสีที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ออกมานะครับเป็นลักษณะของการแผ่รังสี ซึ่งนะครับ สารกัมมันตรังสีอาจจะมีรังสีแผ่ออกมาได้ทั้งหมดสามอนุภาคด้วยกัน อนุภาคที่หนึ่งเรียกว่าอนุภาคแอลฟา อนุภาคที่สองเรียกว่าอนุภาคเบต้าและอนุภาคที่สามเรียกว่าอนุภาคแกมมา นะครับจาก ความสามารถในการทะลุทะลวงรังสีแอลฟาสามารถทะลุทะลวงได้ต่ำที่สุดคือสามารถที่จะทะลุทะลวงผ่านแผ่นกระดาษหนา แผ่นโลหะที่มีความหนาเท่ากับอลูมิเนียมบางๆได้เท่านั้นส่วนรังสีเบต้ามีความสามารถในการทะลุทะลวงมากกว่ารังสีแอลฟาประมาณหนึ่งร้อยเท่านะครับคือสามารถ ทะลุผ่านอลูมิเนียมหนาๆได้ประมาณหนึ่งเซน หรืออากาศที่มีความหนานะประมาณหนึ่งนะครับสามารถ ที่จะทะลุทะลวงได้ดีกว่าอนุภาคแอลฟาส่วนรังสีแกมมานะฮะมีสมบัติเหมือนกับรังสี X นะครับซึ่งเป็นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีอำนาจในการทะลุทะลวงมากกว่าเบต้าถึงร้อยเท่านะครับตัวนี้นะครับ สรุปง่ายๆว่า กัมมันตภาพรังสีจะมีอนุภาคทั้งหมดสามตัวก็คือแอลฟาเบต้าแกมมา ถ้าเรียงลำดับตามความสามารถในการทะลุทะลวง ตัวที่ทะลุทะลวงได้ดีสุดคือแกมมารองลงมาคือเบต้าและสุดท้ายก็คือแอลฟา นะครับ สารกัมมันตภาพรังสีก็มีประโยชน์นะครับที่ใช้ใน เขาเรียกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันก็คือหนึ่ง คาร์บอนสิบสี่นะครับใช้ในการช่วยหาอายุของวัตถุโบราณนะครับสองโคบอลต์หกสิบนะครับใช้ในการรักษาโรคมะเร็งสามทองคำหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดก็คือไอโซโทปหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ใช้ในการวิจัยตับนะครับไอโอดีนหนึ่งสองห้านะครับ ประโยชน์ในการหาปริมาณเลือดนะครับไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งเห็นไหมครับไอโซโทปแตกต่างกันวินิจฉัยอวัยวะนะครับตัวนี้น่าจะเป็นวินิจฉัยเรื่องของคอพอกนะครับฟอสฟอรัสสามสิบสองรักษาโรคมะเร็งโพแทสเซียมสี่สิบหาอายุของวัตถุ นะครับประเภทหินนะครับยูเรเนียมสองสามห้า ให้พลังงานจริงๆก็คือ ใช้ในการ ทำปฏิกรณ์เคมีนะครับในการให้พลังงานไฟฟ้าจากปรมาณูนะครับ สันติปรมาณูเพื่อสันตินะครับก็คืออไปสร้างระเบิดนิวเคลียร์แต่เป็นนิวเคลียร์เพื่อ อพลังงานทดแทนนะครับตัวนี้นะครับโคบอลต์หกสิบนะสามารถใช้ในการชะลอการ สุกของอาหารหรือลดเชื้อแบคทีเรียที่จะไปกัดกินอาหารได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับตัวนี้ สารกัมมันตภาพรังสีสามารถนำไปใช้กับการเกษตรได้เยอะเช่นใช้ในการถนอมอาหารก็คือการฉายรังสีนะครับวิเคราะห์ดิน นะครับหรือทำอะไรได้อีกหลายอย่างนะครับตัวนี้นะฮะโอเคนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ควรจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็เรื่องของครึ่งชีวิตนะครับ ครึ่งชีวิตครึ่งชีวิตคืออะไร ครึ่งชีวิตก็เปรียบเสมือนว่าสารกัมมันตรังสีนะครับก็จะมีครึ่งชีวิตของมันนะครับเมื่อเวลาผ่านไปครึ่งชีวิตสารจะลดลงครึ่งหนึ่งสมมุติเรามีสาร A นะครับ อยู่สักร้อยกรัม ร้อยกิโลกรัมแล้วกัน นะครับแต่เผอิญตัวนี้ มี T หนึ่งส่วนสองหรือครึ่งชีวิต เท่ากับ เอาเป็นว่าสิบวัน นะครับ อ่ะหนึ่งวันก็ได้หนึ่งวันก็ได้หนึ่งวันก็ได้เพื่อความง่ายหนึ่งวันครับ มาง่ายๆนะครับ ถ้าเวลาผ่านไปหนึ่งวันนะครับมวลหนึ่งร้อยกิโลนี้ ก็จะเปลี่ยนไป จากร้อยกิโลนะครับเมื่อผ่านไปหนึ่งวันสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มวลของสารนะฮะหรือกัมมันตภาพรังสีนั้นก็จะลดลง อยู่ครึ่งหนึ่งครับก็เหลือเท่าไหร่ครับ ห้าสิบกรัม เมื่อผ่านไปอีกหนึ่งวันครับ หนึ่งวันครับ สิ่งที่เหลือคืออะไรครับมวลของสารก็จะลดลงอีกครึ่งหนึ่งเหลือยี่สิบห้า กิโลกรัม เมื่อผ่านไปอีกหนึ่งวันครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมวลของสารก็จะลดลงไปอีกก็คือเหลือ สิบสองจุดห้า กิโลกรัม เมื่อผ่านไปอีกหนึ่งวันครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสารก็จะลดลงไปอีกก็เหลือ หกจุดสองห้า อ่านะครับเมื่อผ่านไปอีกหนึ่งวันเดาซิว่าสารจะเหลือเท่าไหร่ แน่นอนครับสารก็จะลดลงอีกครึ่งหนึ่งก็คือ เหลือ สามจุด หนึ่งสองห้า กิโลกรัม นะครับ แล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆ จนปริมาณมันน้อยลงเรื่อยๆเขาเรียกการลดลงอย่างนี้ นะครับก็คือคำว่าครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตนะครับก็คือเมื่อเวลาผ่านไปครึ่งชีวิตหนึ่งของมันนะสารก็จะลดลง ครึ่งหนึ่งเสมอ นะครับอันนี้ผ่านไปกี่วันครับหนึ่ง สอง สาม สี่สารก็เหลือแค่เท่าไหร่ครับสี่วันสารก็เหลือ หก จุดสองห้า อันนี้เป็นสารสมมุติเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นครึ่งชีวิตของสารอื่น เขาก็คงกำหนดปริมาณมวลมาให้จำนวนวันมาให้นะฮะ เราก็สามารถที่จะคำนวณได้นะครับ ฝากเราศึกษาเพิ่มเติมใน Google สไลด์ต่างๆนานานะครับ หรือเข้าไปดูใน YouTube เพิ่มเติมได้ได้อีกเยอะแยะมากมาย ฝากเรานะครับกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในการเรียนรู้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เข้ามาศึกษาร่วมกันนะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้นี้จะมีประโยชน์ในการเรียนรู้ออนไลน์ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ